โอเคครับ deck ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะผมจะเป็น deck R-Box นะครับผมผสมกับตัวของเกรนินจาหรือว่าเกโคงะนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนครับ main engine หลักครับผมตัวตีหลักของเราจะเป็นอีแคนและ R-Box นั่นเอง ซึ่งมีเอฟเฟกก็คือสามารถที่จะตีแล้วทำให้ตัวที่โดนโจมตีเนี่ยไม่สามารถที่จะ retreat หรือว่าหนีได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะเอามาเล่นกับเกโคงะแต่ว่า Energy ผมใส่ผมเลือกที่จะใส่เป็น Energy มืดอย่างเดียวนะผมไม่ชอบวัดใจใน deck นี้ขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันใช้แค่2 Energy นะครับผมในกรณีที่ใช้3 Energy แล้วเล่นดูโอเนี่ยผมยังรู้สึกว่ายังพอได้นะ แต่ว่า2 Energy นี่รู้สึกว่าบางทีมันจะทำให้เสียจังหวะในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ด้วยability ของเกนินจานะผม Water Shuriken นะผมกดแล้วสามารถที่จะทำ damage ได้ 20 damage นะผม บนใส่ Pokemon บนสนามอีกฝั่งนะครับ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นตรงไหนนะ ฉะนั้น ก็เป็นตัวที่สามารถที่จะเติม damage ได้ดี แล้วก็ R-Box เองก็เป็นตัวที่สามารถเอามา control ได้นะผม เพราะเราสามารถใช้ซาบรีนานะผมดึงเอาตัวที่เขาไม่พร้อมตีขึ้นมา ล็อกเอาไว้แล้วค่อยๆหยอดก็ได้นะครับผม เพราะว่าเอาจริงข้อเสียของ R-Box คือถ้าตีเขาเนี่ยมี damage ค่อนข้างที่จะเบานะ ถ้าตี 60 เนี่ย2ทีก็ 120 นะครับผม ซึ่ง HP เฉลี่ยของ Pokemon หลาย ๆ ตัวนะครับ จะอยู่ประมาณ 140 150 160 นะครับผมที่เป็นพวกที่อยู่ใน meta play นะครับผม เพราะฉะนั้นนะWater Shuriken ของเกนินจาก็จะมาช่วยเราในระดับหนึ่ง นะครับผม ส่วนที่ใส่เพิ่มเติมนะผมก็จะเป็น potion นะครับผม อันนี้ผมใส่เต็มไปเลยเพราะว่าด้วยความที่ R-Box เนี่ยเลือด 100 นะครับผม ถ้าหากว่าเราโดนมิวแยบมา 50 นะครับผมมิวทูแยบมา 50 เราสามารถใช้ potion ทำให้มันรอดขีดอันตรายไปได้นะผม เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่โดนมิวทูแยบ2ทีนะ ช่วง turn 2 turn 3ฮะในกรณีที่เขาไม่ตั้ง snipe นะผม แล้วก็ X Speed นะครับเอาไว้สลับในช่วงต้นเกมที่จะเอา Arbok ขึ้นมาตีแทนเกโคงะในกรณีที่พวกฟล็อกกี้เราเปิดเป็นตัวแรกนะครับผม แล้วก็ศาสตราจารย์กับโปยบอล2ใบเท่านี้นะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ มาตอนนี้เราไปก่อนอีกแล้วนะ ไม่อยากไปก่อน <laughs> โอ้แล้วมือ สตาร์ทมาเป็นตัวของฟล็อกกี้ ก็ไม่แย่มากนะครับโอ้ แอบด้านะครับ โอเค เรามี ตัวของ X Speed ด้วยนะครับ ขอ basic ได้ไหม โอเค งั้นขอเป็น e c a n ได้ไหม เอาไว้โวอาร์บ็อกสวย มือเราดีเลยตอนนี้ นะครับผม ถือว่าดีเลย ผมใช้เลยแล้วกัน ผมกลัว red card นะครับผม ตาก่อนเพิ่งโดนไป ใช้เลยแล้วกันฮะ โอเค แล้วก็ผ่านเธอเลยครับ โอ้เขาเป็น deck จิตผสมมืดด้วยนะ อาจจะมี engine ของ ตัว มาตาโดกัสหรือเปล่านะฮะวิซิ่งนะฮะมีโอกาสอยู่นะฮะ มือเราดีเลยนะครับมือเราดีเลยนะ ต้องโวเลยไหมโวเลยไหม จั่วก่อนแล้วกันจั่วก่อน โอเค โวไปเลยครับเรา น่าจะตีเขาทีเดียวอยู่แล้วนะครับผมต่อให้เขาโวมาต่อนะฉะนั้นผ่าน turn เลย ในกรณีที่เขาโวตัวหลังนะครับผมแล้วพยายามติดจี้เราก็แค่ ดึงเขาขึ้นมาตีนะครับผมด้วยซาบิน่านะ เลือดเขาไม่เกินขีดที่เราคิดไว้ด้วยนะครับผม ยกเว้นแค่ว่าในกรณีที่แบบว่า โอ้ซาบิน่า โอเคอันนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะ โอเคเขาผ่านเธอนะครับ เอาล่ะ ค่อยๆเล่นนะเดี๋ยวผมขอเช็คตัวของท่าตีของคราดาบ้านนิดนึงนะไม่ค่อยได้เจอนะผมมัน60แล้วบวก30ตาม Energy ฉะนั้นผมจะไม่ติดที่ R-Box นะครับผมในกรณีเขาซาบิน่าอีกรอบหนึ่ง นะผม หยอดไปที่ตัวหลังก่อน โอเค แล้วก็ ผ่านเธอเลย นะครับเพราะว่าร่างโวเขานะครับผมจะอยู่ประมาณ130นะ ถ้าโดนหยอดไปก่อนเราสามารถพอที่จะ one hit KO ได้นะครับ หนีครับ ซาบรีน่า แล้วเอาเก็กคงอะหยอด นะครับผม damage จะ พอดี ใช่ไหมเอ้ยไม่พอดีนี่นะ ไม่เป็นไรเหลือ10แต่เราจะโดน one hit นะ <laughs> เราจะโดน one hit นะไม่เป็นไรครับแต่เราต้องทำ damage นะครับผมให้ ตัวอาราคาซัมไปยืนอยู่ประมาณจุดนี้นะฮะเรามาลุ้น potion เขาอีกทีนึงว่าเขาจะมีกี่ potion กัน นะครับ มีวิซซิ่งจริงด้วยนะครับผม นี่ก็จะหมดสภาพพอดีนะครับ โอเค เรา หยอดหน้าแล้วกันครับ เพราะว่า damage ที่ตัวของ กบ stage หนึ่งเนี่ยมันตีออกแรงกว่านะครับ แล้วก็ซาบรีน่าครับเราจะดึงคนนี้ขึ้นมานะครับคนนี้คือ target ต่อไปที่เราจะ จัดการนะ ป๊อปไป ตะกี้เหมือน turn ที่แล้วเขาลืมติด Energy ด้วยนะครับผมฉะนั้นคราวนี้ตัวของ Koffing เนี่ยจะไม่มี Energy มาตีเรานะฮะ โอ้มี potion โอเคเขาก็หนีไปข้างหลังนะความจริงอ๋อแต่เขาอยาก save Energy มั้งไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการ ติด Energy ให้คนนี้พยายามเล่นนะครับ คิดก่อนนะครับ ถ้าเราหยอดเลือดเขาจะเหลือ30นะครับผมจาก60เหลือ30นะ เหมือนโดน damage ไปแล้ว30ถ้าเขาโว มันจะเกินนะ มันยังไม่โดนพิษนะผมอยากจะ save ตัวเองไว้ด้วยนิดหนึ่งงั้น มา ค่อยๆตีไป คือถ้าหากว่า turn หน้าผมจั่วได้ R-Box เนี่ยผมสามารถที่จะเอาเก็กคงอ่ะยิงแล้วก็ตีได้นะครับผมฉะนั้น turn นี้ผมจะค่อยๆก่อนยังไม่โวนะ จะค่อยๆเล่นนะครับ เราก็ save ด้วยนะครับ เราอยากเอามาแก้พิษด้วยนะครับ บางทีเราต้องการให้ตัวของ เกโคงะเนี่ยแทง ไปแป๊บหนึ่งนะครับ แปะพิษมาแล้ว แล้วถ้าเขาไม่โวแล้ว turn หน้าเราก็ลุมยิงได้เลยนะครับผม โอเค ความจริงก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วแหละแล้วก็โปรยบอลรีดมือตัวเองไปนะครับผม โอเค แล้วก็ ลุมยิงครับ โอเค ลุมยิงครับ แล้วก็ รีทีทครับ โจมตี อ่ะเขาต้องใช้ โคงะแทร็ปนะครับผมโคงะนะครับผม ไม่งั้น damage มันเกินแน่นอนนะครับ แถม Energy เขาก็มีแค่ Energy จิตนะครับ เพราะตีผมไม่น็อกอยู่แล้วนะ ผมเลยก้าวขึ้นไปนะครับตะกี้นี้ คือถ้าเขาไม่ยกเราเขาจะโดนเราลุม โอเค เราก็ลุมยิงได้เลยอ๋อมีอาร์บ็อกนะ ไม่ต้องลุมยิง ไปเลยนะครับ แล้วก็ ตีไปเลยนะครับ ไม่ต้อง ยิงอะไรละ เรียบร้อยครับผม ตานี้เรียกว่า control อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตานี้นะ ถือว่าดีเลยนะครับ มาครับ ตอนนี้เราจะไปก่อนนะ มือ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โมชั่น2ใบ โอ้ โกดีน โอ้ โอ้โห แล้วเราจั่วมาไม่ดีเลยครับ ถ้าโดนเลการ์ดนี่คือแย่มากเลยนะ เด็คไคริวใส่โกดีน สัดส่วน Pokemon เขาน่าจะเยอะมากเลยนะครับ น่าจะไม่โดนเลการ์ดแหละ ไม่น่าจะใส่นะ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือถ้าเขาโวโกดีนแล้วทอยออกหัวนี่คือเราสิ้นเลยนะ แรงมากเลยนะครับโกดีนเนี่ย โอ้โห คิดก่อน โกดินตี80นะครับ ร่างโวโกดีนมี HP อยู่ที่ ขอเปิดแป๊บ101เราต้องแยบก่อนนะ เราต้องแยบก่อนนะ เราต้องไปเลย นะครับ คือ ยังไงมันก็ต้องลุ้นนะครับ ถ้าเราโดนตีเทิร์นหน้ามันก็ยังไงก็เจ็บอยู่แล้วเนาะ อ่ะแยบก่อน ลุ้น2อย่างครับเขาทอยไม่ออกหัวกับเขาไม่มี ร่างพัฒนานะ โอ้โหจั่วด้วย จี้ โวมา โวดาวด้วยโอเค อย่ามีโกดีนเลยขอร้อง อันนี้เป็นอุปสรรคเรามากเลยนะ เหมือนจะไม่มีนะครับเหมือนจะไม่มีนะ potion โอเค โอเคโอเคโอเค เราหยอดไปที่ไคริวก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตี60กดไปก่อน เขาน่าจะเอาสตาร์มี่ขึ้นมานะครับซึ่งเราก็จะ กดถ้าเขาเอาสตาร์มี่ขึ้นมานะเราจะกดสตาร์มี่ให้อยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาเอาสตาร์มี่ขึ้นมาก็คือเข้าแก๊ปเราเลย แล้วถ้าเขาไม่หนีนะถ้าเขาไม่หนีนะ โอเคจี้ไฟฟ้าเขารัวๆเลยนะครับ ซาบิน่าไม่เป็นไรเราจี้หนีได้อยู่แล้ว นะครับผม โอเคยังอยู่ใน plan ของเราอยู่นะครับยังอยู่ใน plan เราอยู่นะ แล้วก็ หนี ปึ๊บ แล้วเราก็ เอา Water Shuriken ครับอันนี้หยอดสตาร์มี่นะครับไว้เผื่อในกรณีที่เขา potion นะ โอเค แล้วก็60ดึงสตาร์มี่เอาไว้ไม่ให้เขาหนี เรียบร้อยครับ ถ้าแบบเนี้ยน่าจะชนะแล้วนะครับถ้าหากว่าเขาไม่ potion 2ใบนะ แล้วเขาจี้ไฟฟ้ารัวๆครับสตาร์มี่ไม่มีสิทธิ์สวนเรา ในกรณีที่สตาร์มี่มีท่าทีเอ้ยไม่ให้หนีสิไม่ให้หนีสิ ไม่ได้นะเราล็อกว่า โอเคครับนี่เรียบร้อยครับเจอล็อกคอนะครับผม <laughs> ดึงเอาไว้นะ เราโชคดีนะครับตอนนี้เพราะว่าเขาไม่มีโกดีนเขาไม่มีร่างพัฒนาโกดีนแล้วก็ ไม่ต้องเขาต้องวัดใจอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราก็โชคดีประมาณหนึ่งนะมาครับตอนนี้เราไปก่อนนะซึ่ง ตอนนี้เราไม่ค่อยอยากไปก่อนเท่าไหร่แต่ว่ามือก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะครับ เราอยากไปหลังนะฮะเพราะว่าเราใช้2 energy ในการตีนะ มีโอกาสที่จะเป็น เด็ก รับนะครับต้องขอเบสิกซะหน่อย โอเคโอเค มือไม่แย่เลยนะครับมือไม่แย่เลย คาดหวังไม่ให้โดน red card นะแต่ว่า เราอาจจะต้อง take นิดนึงนะครับผม คือถ้าเขาตีมา10แล้วโวแล้วตีมา40มันจะ50เราจะรอดนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า เขามีโจนนี่เนี่ยเราจะหมดสภาพเพราะผม turn หน้าผมจะไม่โวนะครับผมเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะตีแล้วเราหลับเนาะ โอ้โดน red card โอ้โหมืออย่างดี โดน red card โอเค โอ้แต่เสียนั่นไปนะครับแต่ไม่เป็นไร งั้นเราเอาชัวร์นะครับเราฮิวเลยเรากลัวว่าเขามีร่างโวมีเยวันนี่นะ ยังไม่โวนะครับ ยังไม่โวนะยังไม่โวนะ เลือดของเขาจะอยู่ที่90นะครับผมซึ่งเราตีไปแล้ว20เราตีที่60เขาจะไม่ตายนะครับฉะนั้นเดี๋ยว turn หน้าเราจะซาบิน่าเราก็ล็อกคอนะครับผม แล้วเราก็ค่อยๆโว ให้เป็นเก็กโคงะนะครับ นี่ก็ จะตื่นไม่ตื่นก็ไม่เป็นไรเราทำเผื่อไว้แล้วนะครับ โอเค โอเค ซามิน่าเลยกันเราล็อกคอเลย เรากลัวว่าเราหลับนะครับ ฉะนั้น เราเอาคนนี้ก่อน ค่อยๆนะครับผม ในกรณีที่เราหลับแล้วคนนี้ไม่ตื่นแล้วเราทำคนนี้ได้ ค่อยเอามาตีเขาแล้วก็หยอด damage เพิ่ม นะครับ นี่คือแผนที่วางไว้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ร่างโวไหมนะตอนนี้ แต่เขาติดจี้นะ คิวด้วยต้องอีกคิวนะ ถึงจะ เกินขีดนะแต่โอ้โหมีครบจริงๆเลย เอาล่ะ เราต้องการร่างโวของเกโคงะแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่งั้น จะยากเอานะ โอเค ไม่เป็นไรนะ ติดให้คนนี้ก่อนนะครับ แล้วเทิร์นหน้าเราก็ค่อยเอาคนนี้ขึ้นไปกัด20นะครับ เพราะว่า ในกรณีที่เขาขึ้นมาหลับเนี่ย เราก็ค่อยที่จะโวนะ ถ้าในกรณีที่เราโจทย์ได้ ตอนนี้เราเหลือศาสตราจารย์กับร่างโวอยู่เยอะอยู่นะครับ มือมันค่อนข้างที่จะโอกาสที่จะโจทย์ค่อนข้างจะยากนะผม potion X Speed มันยังอยู่ข้างใน อยู่อย่างละหนึ่งนะครับ ถ้าช็อตนี้เขาตีมาเราหลับขอจั่วร่างโวนะครับ ขอจั่วร่างโวนะ มีตัวของฟรีเซอร์ด้วยฮะ จั่วร่างโวโชว์หน่อย โอ้ไม่หลับด้วยนะ จั่วร่างโวได้ไหม โอ้โห speed ล้านฮะ เราเผื่อว่าเราจะได้ตัวของอาร์บ็อกมาอีกนะ โอ้ย ลืมติดจี้อ๋ออันนี้พลาด <laughs> คนติดจี้ให้ ฟอกกี้ไปเลยนะครับผม เผื่อว่า turn หน้าเราจดได้เกมของอ่ะโว แล้วก็สลับฟอกกี้ขึ้นมาตี นะครับ โอ้เขาหนีเลยฮะ สลับเอาตัวนู้นมาตีแทน โอ้ตอนนี้กลายเป็นขาดเยอะเลยนะครับมือแรกเราดีมากเลยแต่โดน red card แต่เมื่อกี้ก็เล่นพลาดนะ โอเค หลับไหม หลับนะครับ ขอร่างโวหน่อย เพื่อจะได้สลับ โอ้จั่ว ศาสตราจารย์ฮะ มาขอเทพๆฟึบสวยโอ้โหจั่วดีมากครับ จั่วดีมากเลยนะ เราหยอดไปที่ตัวนี้30โอเค potion เขาใช้ไป2ใบนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ KO ตัวนี้แน่ๆนะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยคือเราต้องการร่างโวของ R-Box นะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ทันการเอานะ โอ้หายหลับด้วย โอเคเราก็ ฮิวก่อนนะครับผมฮิวก่อนเนาะ อยู่คนนี้ เพราะว่าให้ damage มันเกินนะ ติดให้คนนี้ให้หนีได้ หยอดหลัง แล้วก็ตี30โอเค เลขเหลือ3ใบนะครับผมเป็นร่างโวอาร์บ็อกนะครับผมเป็นเก็กคงอ่ะแล้วก็เป็นตัวของ ซาบีน่านะครับผม ต้องดูอาการนะครับว่าเราหลับไหมนะฮะถ้าเราไม่หลับก็ชนะแน่นะครับ โอเคหลับนะแต่ถ้าเราจั่วได้ร่างโวของ ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับ Water Shuriken ไปก่อน แล้วก็ ลาก ให้คนหนึ่งขึ้นมาครับให้เขาเสีย energy นะหรือไม่ก็เอาไซดักขึ้นมาก็ได้เราไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว เพราะตอนนี้เขาไม่มีฮิวแล้วนะครับยังไงเขาจะโดน เกนินจาเราเนี่ย ปิด เกมแน่นอนนะครับผม potion ทั้งหมดแล้วนะฮะ ยอมเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงก็โดนเก๊กคงอ่ะนะครับผม ตั้งช้าไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็พอที่จะ เล่นได้อยู่นะครับผมต้องให้ damage ไม่ขาดมากนะครับโอเคครับสำหรับรีวิวนะครับผม playtest ที่เราเล่นกันไปก่อนนั้นนี้นะครับสำหรับ deck เกนินจา อาร์บ็อกซ์นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่เล่นมันเล่นสนุก deck หนึ่งนะแต่ว่าด้วยความที่ แน่นอนครับการที่ใส่ Pokemon ที่ต้องพัฒนาร่างถึง2ขั้นเนี่ยบางทีทำให้ มือเนี่ยมีโอกาสที่จะ brick ได้นะครับผมฉะนั้นเนี่ยบางทีด้วยสัดส่วน Pokemon ที่ค่อนข้างที่เยอะนะครับผมบวกกับว่าเราเล่นตัวเป็นตัวเล่นแค่2ตัวนะครับโดยปกติแล้วฮะโดยส่วนตัวผมจะชอบเล่น basic ประมาณ5ตัวนะแต่ว่า deck เนี่ยอยู่ที่4ตัวสำหรับ basic นะครับผมทำให้ในหลายๆครั้งเนี่ยผมรู้สึกไม่ save ตัวเองเท่าไหร่รู้สึกมี basic อยู่บน bench น้อยนะครับผม แล้วก็บางทีเนี่ยโปเกบอลก็ไม่ใช้ประสิทธิภาพอย่างดีนะครับผมเพราะว่าแบบบางที Pokemon ก็ basic Pokemon ก็ออกมาหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าส่วนตัวเป็น deck ที่เล่นสนุกเติม damage ได้ดี control ได้นะครับผมซาบิน่าใส่เต็มนี่เป็น choice ที่ดีมากเลยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่รู้กันนะผมด้วยความที่ deck มีค่า power ที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมทำให้เรื่องของการพลิกเกมนะครับผมเรื่องของการ เล่นเจอกับตัวใหญ่เนี่ยอาจจะสู้ยากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเจอ deck ยื้อ deck อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน choice ที่ดีนะครับผมสำหรับอาบอกเกโคงะนั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้ากราบสวัสดีครับผม